สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะมารีวิวเป็น เฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อของ EACHINE E หนึ่งหนึ่งเก้า เฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นฮอไซส์เล็กนะครับ ก็คือมีระบบ gyro นะฮะ แล้วก็ เป็นฮอใบเดี่ยว ซึ่งไม่มี balance แล้วนะครับ Flight time สิบห้า นาทีนะครับ ระยะเวลาบินนะฮะ ต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวสีส้ม คือมันมันจะมีอีก ตัวหนึ่งที่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ตัวนั้นมันจะเป็น Flightfox นะครับ มันจะเป็น Flightfox ซี หนึ่งหนึ่งเก้า นะฮะ อันนี้ก็จะแต่อันนี้จะเป็น EACHINE E หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ ซึ่ง มันเหมือนกันนะครับ แต่ตามหน้าที่ของผมนะครับ ผู้ขาย ก็ต้องรีวิวให้ครบนะฮะ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะถามอีกว่าแตกต่างกันยังไง บางคนก็ว่าไออันนู้นดีกว่า อันนี้ดีกว่า คือเหมือนกันนะครับ คือเขาจับ เดี๋ยวจะ บินให้ดูนะครับว่าเหมือนไหม นะก็คือเขา จับมาเปลี่ยนยี่ห้อ การทำตลาดประมาณนั้นแหละ พวกบริษัทอะ คือผลิต คนผลิตที่เดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในชุดของที่มาพร้อมแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ ก็ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ ชุดแบตเตอรี่สี่ก้อนก็คือคุณบินจุใจ ก้อนหนึ่งสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็จะมีชุด standard ก็คือชุดพร้อมบินแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ก็คือตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนั้นนะครับ ถ้าสี่ก้อนก็ สองพัน กว่าบาทนะฮะ ก็ลองดูนะครับว่าแบบไหนคุ้มสำหรับคุณ นะครับ ก็คือถ้าเราเอาชุดแบตก้อนเดียว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ย แล้วถ้าวันต่อไปคุณซื้อแบตนะครับ ก้อนหนึ่งมันก็สองร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าจะซื้อถูกตอนตอนเริ่มต้นก็ได้นะครับ แล้วต่อไปก็ค่อยขยับ ถ้าอยากจะได้แบตเพิ่มอะไรเงี้ย นะถ้ามันไม่พอเล่นจริงๆนะครับ ก็จะมี ใบพัดสำรอง มี ชุดลิงก์ใบพัดหางแล้วก็ไขควง สายชาร์จ ซึ่งชาร์จได้ทีละก้อนนะครับ อันนี้คือตัวฮอนะ นี่เป็นพลาสติกแข็ง นะครับ ทุกอย่างมันเป็น พลาสติก เอ บี เอส นะฮะ เหนียวนะครับ ไม่ไม่หักนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นอ่า คาร์บอน นะครับ เบา มีความแข็งและเบา แต่ถ้าหักก็หักเปาะเลยนะครับ อ่าถ้าเราเอามือไปหักเนี่ยหักนะครับ แต่ถ้าโดยตกของมันธรรมชาติไม่หักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเดี่ยวแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่มีลูกตุ้มคาดกลางนะครับ ซึ่งมันผิวกว่ากัน รีโมท ก็จะคล้ายพวกอ่า วี เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนอะ วี เก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย นะครับ รีโมทเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ถ้า วี เก้าหนึ่งหนึ่ง มันจะใช้หก ใช้หกก้อน อันนี้จะเป็น โหมดสองนะครับ อ่า คันเร่งอยู่ด้านซ้ายถูกต้องนะครับ แต่ถ้าบางคน อ่า บางคนนะ ผมเคย ทักมาคุยกับผม แต่บอกว่าทำไม Lazada ถูกกว่า มันก็คุณดูนะ ของแบบเดียวกันเนี่ย ใน Lazada เนี่ย บางคัน บาง บางอันเนี่ย แพงกว่ากันหลายเท่าก็มีนะครับ บางอันมันก็ถูกนะครับ มันเป็นราคาล้อหลอก แต่ถ้าคุณสั่งตัวถูก คุณจะได้คันเร่งขวา ผมบอกไว้เลย คุณสั่งตัวถูก คุณจะได้คันเร่งขวา จากการที่คุณซื้อถูกแล้ว คุณเอามา คุณต้องมาซื้อรีโมทใหม่อีก เดี๋ยวคุณก็โทรหาคนนั้นคนนี้ที่เขารีวิวอ่ะ เดี๋ยวคุณก็ search โทรหาคนนั้นคนนี้ขอคำปรึกษาเขา แล้วเขาไม่ได้ประโยชน์จากคุณ บางคนก็ไม่ได้อยากจะตอบ แล้วผมก็ไม่ตอบ นะครับ ก็คือวิธีการที่คุณจะแก้ได้คือคุณต้องซื้อรีโมทใหม่ อ่ะ และรีโมทใหม่ก็คือห้าหกร้อยแล้ว กลายว่าคุณแพงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคุณซื้อพวกนี้ที่คนไทยเขารีวิวเนี่ย ไม่ต้องเป็นร้านผมก็ได้ ร้านใครก็ได้นะครับ ที่เขารีวิวคนไทยเนี่ยเขาขายขายกันเนี่ย ซึ่งมันมันผ่านมือมันการทดสอบแล้ว นะครับ ว่ามันผ่านนะฮะ ว่ามันเล่นได้ เขาก็ถึงรีวิวขายกัน คุณไม่รู้อีเหน่อีเหน่คุณหาแต่ถูกอย่างเดียวเลย มันก็ เสียเงินแต่ไม่ได้เล่นประมาณนั้นแหละ นะครับ อ่า เดี๋ยวแกะให้ดูอันนี้นะ นี่นะครับ เป็นบอร์ด servo แยกนะ ต่างจากพวก วี เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับ พวกนี้ซ่อมเปลี่ยน servo ง่ายนะครับ วี เก้าหนึ่งหนึ่ง servo พังหนึ่งตัวก็คือเปลี่ยนบอร์ดนะครับ เป็นทดเฟือง โอเค ใส่กลับไปเหมือนเดิม แบตเตอรี่เสียบใส่เข้าณจุดนี้ นี่นะครับ ใต้ท้องจะเป็นสล็อตใส่แบต เสียบแล้วดันเข้าไปนะฮะ ครับ เสียบแบตเตอรี่แล้วดันเข้าไป มันจะไม่มีสวิตช์นะ เวลานั้นคุณ จะเล่นก็ต้องเสียบสายเอานะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ สเปคของเขาก็คือ สามจุดเจ็ด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ สเปค โอเคนะครับ เดี๋ยวขอทำพื้นที่ เดี๋ยวผมไปบินตรงนู้นก็ได้ มา ครับขั้นตอนเริ่มเล่นนะครับอ่าเสียบสาย ปึ๊บ แล้วเอาวางพื้นที่เรียบๆนะครับอย่าไปจับมันถ้าจับแล้ว ไจโรมันจะทำงานผิดเพี้ยน จากนั้นเปิดรีโมทนะครับ ปึ๊บ ดันคันเร่ง อ๋อ พวกนี้ไม่ต้องจูน คือเสียบสาย ที่ฮอปุ๊บเปิดรีโมทมันจูนเข้าหากันเลยนะครับถ้าเป็นพวก วี เก้าหนึ่งหนึ่ง มันต้องดันคันเร่งขึ้นลงเพื่อจับสัญญาณนะฮะอันนี้ไม่ต้อง เมื่อกี้ <laughs> ผมดันขึ้นแม่งบินเลย นุ่มนะฮะ คันเร่งนุ่มดีนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวพร้อมบินเลย ค่อยๆดันขึ้นนะครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหนิ่งอ่ะ เนี่ยนิ่งนะครับ โอ้เล็กพริกขี้หนูครับ แจ๋ว เนี่ย เราเห็นตัวเล็กแล้วบางคนก็เอาราคาเป็นที่ตั้งว่า สองพัน กว่าบาทฉันต้องเล่นตัวใหญ่ถึงจะคุ้มที่จริงแล้วตัวใหญ่ สองพัน กว่าบาทถ้าเป็นสี่ channel นะครับ ไม่มี นะฮะ มีก็หายาก สองพัน กว่าบาทสี่ channel ส่วนมากคุณก็จะเจอใบพัดคู่นะครับซึ่งมัน มันการเล่นมันไม่สมจริงนะครับถามมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่มันไม่สมจริงแต่ถ้าคนที่อยากจะเล่นแล้วสนุกจริงๆมันก็ต้องแบบนี้นะครับ โอ้เร็วเร็วเร็ว เสียงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ไม่รบกวนคนอื่นด้วย นะนิ่งนะ ผมจะเลี้ยงให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวข้อดีของพวก ไม่มีลูกตุ้มนะครับ มัน จะผิว บินแล้วมันไม่เสียอาการนะครับ เลี้ยวโค้งวับนี่ ระยะ control นะครับก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับไกลสุด เล่นจริงๆก็อยู่ในระดับสายตานะครับ สี่สิบสามสิบ เมตรนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ เพราะว่ามันบางคน ก็มีอายุนะครับ สายตาไม่ดี บินไกลเดี๋ยวตกหายเปล่าๆนะฮะ การรีวิวก็ตามสไตล์ผมนะ ผมก็จะพูดอะไรที่มันจริงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยปรุงแต่งอะไรเท่าไหร่ นะครับ แกะกล่องบินกันในป่าในนาแบบนี้เลยนะฮะ ถึงบรรยากาศ outdoor ว่ามันบิน outdoor ได้จริงๆ และสู้ลมได้นะครับเนี่ย ตามสไตล์ผมนะครับ ขึ้นได้มันก็ต้องลงได้นะฮะ โอเค จะเลี้ยงคันเร่งนะครับ เอาค่อยๆลง <laughs> โอเคครับ ก็จะเลี้ยงลงตรงนู้น มันก็ ซึ่งมันแคบนะ ก็ลง ลงกับหญ้าอย่างเงี้ยมันไม่มี อะไรเสียหายอยู่แล้วนะครับ ก็คือสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ฮอตัวนี้นะฮะติดต่อสอบถามได้ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทร นะครับ ก็คือจัดชุดเป็นสองราคานะ คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ กับ อ่า สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย ก็คือแบตสี่ก้อน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือแบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับ โอเคครับผม